เสาร์ที่แล้วครับ 26 สิงหาคมนะครับ
ค่ะ
งานนาคราชอวอร์ดครั้งที่ 6 นะครับ จัดที่หอประชุมใหญ่ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนตรงแจ้งวัฒนะนะครับ ซึ่งก็มีคุณพรนารายณ์มณีรุ่งโรจน์ทวีประธานกรรมการบริษัทดาราอินไซต์ทีวีจำกัด พร้อมด้วยคณะกรรมการ โดยการจัดงานมอบรางวัลนาคราชอวอร์ดครั้งที่ 6 นะครับ ก็มีการเดินพรมแดงจากเหล่าศิลปิน ดารานักร้องนักแสดงกันอย่างมากมายเลยนะครับ และนี่ก็เป็นการออกบูธจัดแสดงสินค้ากันอย่างคึกคักเลยนะครับ วัตถุประสงค์เนี่ยก็เพื่อที่จะส่งเสริมแล้วก็ให้กำลังใจกับนักร้องนักแสดง ศิลปินดาราสื่อมวลชน ผู้อยู่เบื้องหลังในการทำงานนะครับ แล้วก็เป็นที่ชื่นชมของประชาชนในปีที่ผ่านมานะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการผลิตผลงานดีเด่น เป็นที่ประจักษ์ต่อพี่น้องประชาชนต่อไปด้วยนะครับ นี่เอาภาพบรรยากาศตรงนี้มาให้ได้ดูกันนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าผมมีโอกาสได้ไปเป็น ผู้ประกาศรางวัลด้วยนะครับคนประกาศรายนามผู้ที่เข้ารับรางวัลนะครับท่านผู้ชมฮะ
อืมค่ะ
วันนี้ปิติหัวใจมากที่ได้มารับรางวัลนาคราชอวอร์ดนะคะ สาขาโหราศาสตร์ดีเด่นแห่งปีค่ะ ขอบคุณรางวัลมากๆเลยค่ะ ที่วันนี้ได้มอบให้กับสายยานพญานาคราชนะคะ แล้วก็ให้เราได้มี กำลังใจในการสร้างคุณงามความดีต่อไปค่ะ ที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราจะขอพรองค์พญานาคราชสำคัญมากๆ ที่เรายังไม่รู้กันนะคะว่าการที่จะขอพรองค์พญานาคแล้วสำเร็จต้องรู้องค์ปฐมเอกก่อนค่ะ เพราะว่าองค์ปฐมเอกสำคัญมาก ถ้าเราขอผิดองค์ เป็นองค์ที่ไม่ใช่เป็นสายยานเราจะช้ามาก ถามว่าทำไมอาจารย์ดวงพรปิ่นฟ้าถึงสามารถเปิดดวงให้ลูกศิษย์นะคะ วันนี้ที่มาแสดงความยินดีมากมายรางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5เพราะว่าเราขอถูกองค์ และเราก็พาเชื่อมขอพรองค์ท่านปู่ท่านย่า และที่สำคัญนะคะ อยากพาลูกหลานทุกคน สร้างบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้ยาวนานที่สุดค่ะ วันนี้อาจารย์ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ช่องทางการติดต่ออาจารย์ดวงพรนะคะ สามารถพิมพ์อาจารย์ดวงพรปิ่นฟ้านะคะ ช่องทาง TikTok ก็อาจารย์ดวงพรปิ่นฟ้าเช่นกันค่ะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ 0624542962 ค่ะ อาสมพ่อปู่ฤาษีนารอด วังพญานาคราชจังหวัดตราดองค์อานันตนาคราช เย้
รางวัลนาคราชอวอร์ดครั้งที่
ค่ะ
6 ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้รับรางวัลทุกท่านด้วยนะครับเราก็จะเห็นเนาะจากภาพเมื่อสักครู่นี้เนาะ
ค่ะ
ก็มีทั้งดารานักแสดงอินฟลูเอนเซอร์นะยูทูบเบอร์ที่เข้ารับรางวัลรวมถึงอาจารย์ด้านโหราศาสตร์ที่ให้สัมภาษณ์กับเราเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับ
ค่ะ